สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางนิยดาเชาเฉลิมพงศ์รหัส หกหกศูนย์สามหนึ่งหนึ่งห้า เริ่มเข้ากลุ่มเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า ได้เริ่มเข้าห้องเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมหกหก เข้ามาในกลุ่มนานแล้วนะคะ ทำไปหยุดไป ท้อใจก็หลายครั้ง และแต่ไม่ออกจากกลุ่มนะคะ และบอกกับตัวเองว่า การที่จะเข้าถึงพระโสดาบันมันคงจะยากมาก เราคงจะทำไม่ได้ แต่ช่วงสองวันที่ผ่านมา ก่อนที่จะได้พระโสดาบันบอกกับตัวเองว่า คนอื่นเขาทำได้ เด็กเล็กๆ คนหนุ่ม คนมีอายุ เขาก็ทำกันได้ แล้วทำไมเราถึงทำไม่ได้ ก็เลยบอกกับตัวเอง ให้กำลังใจกับตัวเองว่า เราทำได้ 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 และก็ มีข้อคิดอย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าจะฟังดอกเตอร์โรจน์ฟังทุกวันเสาร์ ฟังครูในห้องแนะนำอย่างไร ถ้าถ้าเราไม่พยายามที่จะฝึกฝน ก็คงจะไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเองก่อนในการฝึกในการปฏิบัติ ในการฝึกที่ผ่านมาก็เจอเวทนามากมาย ปวดไหล่ปวดคอปวดหัว มากมาย และในขณะที่อุทิศบุญก็จะคลื่นไส้อาเจียนตลอด แต่ก็จะมีครูในห้องได้แนะนำก็ดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าหยุดปฏิบัติก็จะไม่มีอาการใดๆเลยนะคะ แต่มีข้อดีอยู่อย่างนึงค่ะ ในการปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ทำมาค้าขายดีมากขึ้น ในการปฏิบัติในแต่ละวันก่อนนอนและลุกจากที่นอน ก็จะอุทิศบุญทุกครั้ง ขอพรให้กับตัวเอง ให้ตั้งจิตตั้งมั่นตั้งใจในการฝึกปฏิบัติในการปฏิบัติ แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวร กราบขอขมาพระรัตนตรัย ถวายสังฆทานไปวัดท่าซุงบ่อยๆ และลาพระพุทธภูมิ ล่าสุดก็ทำตามไฮไลท์ของดอกเตอร์โรจน์เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ ในขณะที่ทำงานอยู่ก็เปิดเทปของหลวงพ่อ ฟังชุมนุมเทวดาอาราธนาศีล ก็พูดตามท่านไปเหมือนได้ไปวัดทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จับภาพพร้อมกับสวดภาวนาอิติปิโสไปตลอด และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำอะไรมาก แค่ทำตามครูอาจารย์พี่เลี้ยงที่แนะนำในห้อง เราก็จะทำสำเร็จได้เองค่ะ กราบขอบคุณและอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะคะ ที่ในกลุ่มที่มีกลุ่มนี้ขึ้นมา สาธุค่ะ